เหมียว แมวเหมียว แมวเหมียวนั่งพักผ่อนกันเหรอ โอ้ นั่งพักผ่อน นั่งพักผ่อนกันตรงนี้ เล่นอะไรกันดี ใครเนี่ย บุญชอบแต่งตัวเหรอ บุญชอบแต่งตัว นี่ใครบุญทอง นั่นใครบุญส่ง <laughs> เดินมาเล่นกับลูกเจี๊ยบเหรอ เอ้า ลูกเจี๊ยบเยอะแยะเลย ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบ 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 ลูกเจี๊ยบเยอะแยะ อันนี้อีกเจี๊ยบหนึ่ง นี่เจี๊ยบหนึ่ง โอ้ นี่อีกเจี๊ยบหนึ่ง อีกแม่หนึ่งครับ เจี๊ยบ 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 เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน เจ้าเหมียวเหมียว เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันกับไก่น้อย ไก่เจี๊ยบ ไก่เอ็กเอ็ก <laughs> ไก่ขันแหละ เอ็กเอ็ก ครับ วันนี้ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว ออกมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ อยู่ ณ ลานตรงนี้ พุทธสถานวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออำนวยพรให้ทุกท่าน พบกับความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ